ใส่ บังพุง พุงใหญ่
พุงใหญ่ครับ
ดูพุงผมครับไปลูก
<laughs>
หัว หัว
อยากลุกแล้ว
ใส่ใส่ใส่ ใส่
ตาเอ
ใส่
ตาเอ
ใส่ขวาใช้ขวาอยู่
แทนคุณครับ อะไรลูกฮะ
หืม เป่าเอาน้ำลายนะ เป่าเอาหนาว ลูกน้อยนะเป็นได้ไหม
อืม
อ่ะจูเป่าเอา จูเฮ็ดเป็นหลาย จูเป็นขวัญหลาย
<laughs>
ต่อยขอโทษกับฉัน
เสียงดัง
โถ เอาปกพุงครับอายเขาพุง ฮะ หัว
<laughs>
หัว หัว หัว
หาเรื่องแหละ หาเรื่องให้แหละ
ใช่